สวัสดีครับ มุมสังเวียนกลับมาพบกับ ท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคย วันนี้มุมสังเวียนจะมาวิเคราะห์ ล่วงหน้าของมวยถ่ายทอดทางช่อง 11 ซึ่งจะขึ้นชกเวลาวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่ง โดยประมาณ มาดูคู่ที่ 1 พรพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคน จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินลูกขวัญสจเหว่าว8 ริ้ว ฟอร์มของฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนนินมังกรอสบายแท้ แล้วก็ นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน ฟอร์มก็มีชนะคะแนนกูหลาบดอยสิทธิ์วีรชาติ มวยคู่นี้เป็นการต่อน้ำหนักให้กัน1 ปอนด์ฝ่ายแดงต่อย104 ปอนด์น้ำเงินต่อย105 ปอนด์แดงต่อให้1 ปอนด์ คู่นี้เป็นมวยเล็กๆคู่แรกนะครับ คู่นี้ยังชอบที่ฝ่ายแดงนะครับ มีลูก เก๋ากว่า น่าจะเบียดชนะไปได้คู่นี้ชอบแดงครับ คู่ที่2เฉลิมเกียรติสจเหว่าว8 ริ้ว จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เรือนแพน้อยสอเลือดชาวใต้ มาดูฟอร์มของฝ่ายแดงนะครับ ก็มีชนะคะแนนคนไฟบินเฉียบเกียรติเพชร เป็นมวยเตี้ยสั้น เดินหน้าท้าชนนะครับมวย นักมวยทางด้านมุมแดง ส่วนทางนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินมีแพ้คะแนนยอดแสนไกลมบุญสมศรี มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงหน้าเสือเปรียบเทียบกันแล้วก็ต้องเป็นฝ่ายแดงอะครับ หน้าเสือดีกว่า น่าจะอาศัยหน้าเสือที่ดีกว่า เบียดแซงเอาชนะไปได้คู่นี้ชอบฝ่ายแดงครับ ต่อไปมาดูคู่ที่3เหนือธรณี The Best อุดร ฟอร์มของเหนือธรณีก็มีชนะน็อกยก4เรือนไทย นาย่าปาร์ควิว จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินเด่นสยามสอสุพรรณนะครับ น้ำเงินนี้ก็มีชนะคะแนนเมธี สิทธิ์ป้อมปืนนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ก็ ยังไงก็ยังชอบที่เหนือธรณีอยู่นะครับ เหนือธรณี The Best อุดรนะครับ น่าจะดีกว่าเด่นสยามสอสุวรรณนะครับ มวยคู่นี้ชอบเหนือธรณีฝ่ายแดงนะครับ ต่อไปมาดูคู่เอกนำรายการ ฝ่ายแดงฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างหรือราชานนท์เก่านะครับ จะพบกับ ซุปเปอร์แบ็กสจ.วิชิต8ริ้ว ฟอร์มของฟ้าสถานก็มีแพ้น็อกยก3เพชรพิฆาต ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้น็อกมาไฟสุดท้ายนี่ส่วนซุปเปอร์แบ็กสจ.วิชิต8ริ้ว <coughs> ฟอร์มก็มีแพ้คะแนนเอ็กต้าสิทธิ์วรพัฒน์ฟอร์มนี่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ มวยคู่นี้ ฟอร์มใกล้เคียงกันสูสี ฝ่ายแดงแพ้น็อกมาส่วนฝ่ายน้ำเงิน แพ้คะแนนนะครับ แต่ฝ่ายแดงนี่เป็นมวยที่เก่ากว่าและเก่าด้วยส่วนน้ำเงินซูเปอร์แบ็กนี่น่าจะหนุ่มกว่านิดๆก็ยังอยากให้เล่นมวยหนุ่ม ที่ฝ่ายน้ำเงินซูเปอร์แบ็กนะครับน่าจะอาศัยร่างกายที่ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้นะครับ คู่นี้ ชอบฟ้าสถาน ชอบซูเปอร์แบ็กสจ.ชิด8ริ้วฝ่ายน้ำเงินนะครับ มวยที่ชอบมากๆก็มีเหนือธรณีคู่3นะครับ สำหรับวันนี้ ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าสำหรับนักเล่นได้เสียนะครับเอาไปวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง แล้ว วันหลังเราจะกลับมา ฟังเลทกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่นักมวยขึ้นชกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ